สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาก็มาเฝ้าผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินเนาะเป็นมื้อที่สามที่เฮามาเฝ้าแม่ <laughs> มื้อนี้เฮาก็ได้ขนมปังเนยสดเนยสดภูพานอร่อยมาก อันนี้พอดีน้องที่อยู่ที่สกลนครซื้อมาฝาก วันนี้เราจะกินขนมปังเนยสดภูพาน ซึ่งผู้ป่วยกินไปแล้วสองแม่กินไปแล้วสองก้อนเหลืออยู่สี่ก้อน ซึ่งเป็นขนมที่เฮามักที่สุดในโลกเลยเนาะเฮาก็สิมาเปิดกล่องให้ดูกันเลยนะจ๊ะว้าวเนยสดเยิ้มๆเลย แม่บอกว่าแซ่บเอาขนมอีกแม่แต่ว่าผู้ป่วยกินหลายบ่ได้กินในมื้อละก้อนเนาะเฮาก็สิมาให้เบิ่งดูเดี๋ยวสิเจาะใส่เนยให้ทุกคนเบิ่งคือใส่เนยเยอะมากอะดู เป็นขนมที่แบบอร่อยจริง ๆ อือหือแซ่บมาก อร่อยมากทุกคน อืม อร่อยจนเกือบหยุดไม่ได้คำใหญ่มาก อืมแพ็กเกจก็สวยมาก มีฝาปิดให้ด้วย ดูขนมปังแบบว่าฟูนุ่มมาก คือข้างหน้าก็จะเป็นเนยอืม อร่อยกินแบบไม่ต้องแบ่งให้ใครเลย นี่ดูความนุ่มคำใหญ่ขนาดนี้อืม อร่อยจริงหมดในพริบตา ตามด้วย น้ำด่างอิชิตัน ซึ่งมีวิตามินมันนี้งบเฮาซื้อน้ำดังเท่าไหร่ยี่สิบบาท ขนมปังมีคนเอามาฝาก ในงบยี่สิบบาท วันนี้อยู่รอด น้ำด่างอิชิตัน ในยุคค่าไฟแพง ขอบคุณขนมปังเค้กเนยสด เนยสดเดี๋ยวผมเนยสด เนยสดภูพาน อืม อร่อย อร่อยจริง อร่อยมาก แต่เราต้องรีบกินให้หมดเพราะว่ามันต้องอากาศมันร้อนเนาะที่จริงต้องเก็บไว้ในตู้เย็น อืม อร่อย มาขอผู้ป่วยน้ำหนักลด <laughs> อะไรกินแต่ขนมหวานแต่ว่าน้ำหนักลดเฉย อืมไม่อยากใส่มือติดใส่มือไหมแล้วอร่อยจริงอร่อยมาก นี่อยู่ อยู่รอดละ อยู่ตัวละ อิ่มละ